นักฟุตบอลทีมชาติไทยก็เดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะ พร้อมกับเรื่องปวดหัวเพราะว่านักกายภาพและโค้ชผู้รักษาประตูจากเยอรมันนั้น ไม่พอใจสัญญาได้หอบเสื้อผ้ากลับบ้านแล้วค่ะ
วินฟรีดเชฟเฟอร์กุนซือชาวเยอรมันพร้อมด้วยนักฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 โซนเอเชียกับปาเลสไตน์ในวันที่ 23 และ 28 กรกฎาคมนี้ ก็ได้เดินทางด้วยรถบัสจากกรุงเทพไปถึงจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง ก่อนจะเข้าพักที่โรงแรมเทพนครซึ่งอยู่ในตัวเมือง จากนั้นในช่วงค่ำได้ลงฝึกซ้อมที่สนามนิวไอโมบายซึ่งจะใช้สำหรับแข่งขันจริง สำหรับนักเตะที่เดินทางไปเก็บตัวในครั้งนี้มี 22 คน ที่เหลือโดยเฉพาะสุรัตน์สุขะผู้เล่นใหม่ของบุรีรัมย์ PEA จะเดินทางมาสมทบในภายหลัง ขณะที่สุรีสุขะของชลบุรี FC มีปัญหาบาดเจ็บและได้ถอนตัวไปแล้ว โดยกุนซือวินฟรีดเชฟเฟอร์บอกว่าทีมไทยไม่ได้รวมตัวกันมานาน 6 เดือน ทุกคนจึงต้องเตรียมความพร้อมและทุ่มเทให้มากกว่า 100% ซึ่งใน 3 วันนี้จะพยายามเรียนรู้นักเตะว่าใครเหมาะสมที่จะลงเล่นในตำแหน่งไหน รวมถึงการทดสอบแท็กติกและรูปแบบการเล่นก่อนอุ่นเครื่องกับพม่าในวันที่ 14 และ 15 กรกฎาคมนี้ โดยกุนซือวัย 61 ปียังได้พูดถึง 3 นักเตะจากทีมอินซีเพื่อนตำรวจ คือสุรชาติสารีพิมพ์ ปกเกล้าอนันต์ และอัสมิงแมร์ที่ไม่มีสิทธิ์ลงเตะกับปาเลสไตน์ในนัดแรก เนื่องจากส่งชื่อไม่ทัน แต่น่าจะมีประโยชน์ต่อการเล่นในนัดที่ 2 อย่างแน่นอน ล่าสุดทีมไทยก็ต้องปวดหัวกันอีก เมื่อสเตฟานพอลบราซัตโค้ชผู้รักษาประตู และนอร์เบิร์ตทีโอเฮาสไตน์นักกายภาพบำบัดจากเยอรมนี ได้หอบเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเดินทางกลับบ้านเกิดไปแล้ว เนื่องจากสเตฟานไม่พอใจสัญญาของสมาคมฟุตบอล ขณะที่นอร์เบิร์ตมีปัญหาเรื่องครอบครัว และอาจจะเดินทางกลับมาอีกครั้ง